ก็สวัสดีนะครับทุกคนผม Puppuppuan นะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Slamdunk เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็วันนี้จะมี gameplay ซากุระงิร่างสองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ละเอ่อแบบว่าไงเดียไม่ใช่แบบซากุระงิธรรมดาครับ แต่เป็นซากุระงิรูนพลังงานนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นซากุระงินะครับร่างสองครับ โดยใช้รูนพลังงานเริ่มต้นพลังงานสะสมนะครับ แล้วก็รูนใหญ่เนี่ยจะเป็นขอเสียงเชียร์กับแย่ง rebound ก็คือรูนพลังงานเลยนะครับ คือที่จริงเนี่ยอันเนี้ยผมเคยลองแล้ว อันนี้เปลี่ยนผมเปลี่ยนเออเอ้ยเออใช้เอออาวุธลับหรืออะไรนะอาวุธลับเออเคลื่อนติเนี่ยมามาตั้งแต่เพย์แรกเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องการตบการ rebound เนี่ยคืออ่อนมากอ่อนแบบตบไม่ได้เลยครับ คือที่ผมไปลองผมเลยเปลี่ยนนี้มาหนึ่งอันนะครับ เออก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันในเกมเลยนะครับไปอืมคมไม่เห็นวงก็ยังคมอยู่อืมเฮ้ยเอาวะห้าสิบนี่ไงดูดิจ้วงด้วยอ้าวแล้วเขาจะตบไอ้นี่ไม้เดียวกับผมทำไมวะเออเอาเอายิงด้วยเอาเออลงเอาลงโอ้เออโอ้ยเออเออดีดีดีเออส่งมาก็ดังครับโอ้ยไม่ถึงโอ้โหแล้วรีได้เฉยเลยรีได้ไงวะโอ้ยช้าอืมอืมไม่ทำแต้มครับซากุไม่ได้ตัวรีนะ โอ้โห ทำไมมิยางิเขาแบบยิงโล่งๆแล้วลงบ่อยวะไอ้เหี้ยเวลาผมเล่นมิยางิแทบแบบ ลงไม่ลงอะ
助ける助ける。
เลไม่ลงเลยอะ
なめんなよ。
แมวรับบอลไม่ได้วะ หรือว่าอะไรของดังวะ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ทิปดังเลยยิงสิเพื่อน เออเอา
たな。
โอ้เก่งอีกมึงใครเนี่ยเออ ยิงยิง ยิง กูบอกให้ยิง โอ้ย จ้วงรอเลย โอ้ เดาว่าไปฮานาแม่งส่งลิง โอ้โอ้ยเบื่อคอมนี้จังโอ้ย
なめんなよ。
เออโอ้ยใครบังวะโอ้ยหลบหน่อยเฮ้อะ บังบังบอดี้บอก เออมันต้องไม่ลงบ้างแหละ เอ้าส่งมาก็ดังครับพร้อมไปเสมอ โอ้เดี๋ยวตาเขาแม่นจังวะ หรือว่ามันตัวเมตาวะเนี่ย
勝負はこうでなくちゃいかん。来い。
อันติไอ้นี่อืม
参ったな。
มาดิมาดิ มาดิ
王者海南をなめんな。
เพีย
決めてやる。
มาครับมาครับยังไงส่งไว้โอเค
ナンバーワンだ。
โอ้ย โอ้ยสายตาดูเยอะอยู่ด้วยกู โอ้เอาแบบไม่โล่งได้ไหมอยากอันตีอันตีเหลือตอนนี้มันเหลือครับ
なめんなよ。
นี่ไงชนแม่ง เอ้ยสติลสติลส่งดีๆครับ
絶対勝つんだ。
อ้าว อืมแม่งช้าตั้งแต่นะโอ้บอลไปสักไกลเชียว นี่ไง ยิงยิง ยิง ยิงโอ้ยโล่งอีกแล้ว ลงบ่อยเหลือเกิน ยังไงยังไงเอ้า โอ้โอ้อาย <laughs> กูทำอะไรกับกูเนี่ย เหี้ยเออเออขออภัยครับอย่าโอ้ยโอ้ย ผมดูเหมือนแบบแบบว่าน้องๆที่มาเล่นใหม่เลยแล้วเนี่ย อืมพอแล้วแค่นี้ก็ดูแย่พอแล้ว อืม อืม มัน นี่ถ้าเอ่ออะไรอะถ้าสมมติว่าเพื่อนยิงบ่อยมันนี่ผมได้ติปดังอีกเลยนะหลายรอบเลยนะ เอาสองหาย ยิง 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 ยิงเองเขียว เออ เออนั่นแหละยิง ยิงมา อืม จำบอล ไม่เห็นวงอีกแล้วแต่จำได้ครับใช้ความประสบการณ์ที่ เล่น Slamdunk มาสามสิบปี นิ่งนิ่งซ้ายแน่นอนอ้าวขวาเอามีเพื่อนอยู่
絶対勝つんだ。
เออ ไม่มีใครเห็น เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ นี่ทิปส่ง
一本だ。面白い。
ขวาแน่ขวาแน่ขวาแน่ อะจึ๊กโอ้ยไม่โดน <gasps> อ๋อ เจอแต่คนแม่นแม่นโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ โอ้ย กูไม่เห็นแม่นมั้งเลย
絶対勝つんだ。
ฮ่าฮ่ามีอันติแล้วโดนกูนี่ ไอ้ตรงนี้ไม่ลงตรงนี้ไม่ลงอุ้ยเด้งไอ้จุ๊บ
リバウンド桜木。
โอ้ยโดนรีบาวอ้าว โอเค
来い。
ได้เหมือนกันนะได้แต้มด้วย สบาย ลงมาเนี่ยโอ้โห ไอ้มันกินอะไรเป็นพิเศษปะวะ
こうでなくちゃいかん。
แบบรู้สึกฟิตอะไรอย่างงี้ปะ แบบเออรู้สึกแบบเออรู้สึกดีวันนี้ยิงลงยิงลงไปเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้ปะ อืม ยังไงยังไงจ้วงครับ ซากุจ้วง อ๋อโอเค ยังไงซ้ายขวาซ้ายขวา อะตึก
リバウンド桜木
ตีบ
ナイスアシスト。
ยิง อ้าวกดหัวใจเล็กน้อยอย่างนี้ต้องยอมแพ้ โอ้ย โอ้มา ยังไงขวาพี่ดูขวาเองโอเค โอเค
俺にパスをくれ。
ก็เหงื่อตกเล็กน้อยหัวใจหน่อย ใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วจริงมันใกล้จบแล้ว โอ้ยกูดูแย่ มึงทำกูดูแย่โอ้ย ตบไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
天才。
อืมรอบสอง
さあ俺にパスをくれ。ナイスアシスト。何？
โอ้ย
一本
เดี๋ยวนี้ผมเล่นซากุไม่เป็นแล้วอะ
じっくり。
คือแบบ
面白い。
คือถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้แบบผม แบบว่าผมเป็นผมเป็นงานอะแบบ
これは
จะโล่งบ่อยมาก
いける。
โอ้ย อืม ยังไงครับ
何？
ยังไงครับยังไงครับเป็นแล้ว
さあ俺にパスをくれ。
จังหวะมันจับจังหวะได้แล้วมา ยิงหน่อยยิงหน่อยเฮ้ยโอ้ไม่เอาโล่ง
面白い。
น่าเดาว่ะ คือแบบแม่งสองอะไรแน่ แบบเราตบหนึ่งมาสามเทติดแม่งต้องแบบสองแน่ ยา เอาลง อันติกูมาแล้วมา โอ้ยอันติเพิ่งมาโอ้ย ไม่ถึงว่ะ นี่แหละนี่แหละที่รอ ว้าว อืมเขารออยู่เต็ง
一本じっくり。
เนี่ยยิงมายิงมายิงมา อืม ไม่ลงนะจ๊ะเต็งนี่ไง โอ้เนี่ย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは
โคตรเฟี้ยวเซนโดโคตรเฟี้ยวฮาว
もう手加減はいらんぞ。
โอ้ย ใครใครสกัดขาโอ้ติมาเลย ไม่ได้ใช้ เอายอมครับ จัมบอลโอ้โหวงไม่ต้องมีครับฝีมือล้วนๆฝีมือล้วนๆ โอ้ยชิบหายแล้ว เอาเอาเสร็จเอ้าฮะ โอ้ยมาได้ยังไงเว้ย
なめんなよ。
เดี๋ยวดูก่อนรู้ว่าเล่นล่างอะไรผมจะได้แบบ ฉีกถ้าไม่เล่นถ้าเล่นล่างเหนือก็ไม่ต้องฉีก โอ้ยแล้วทำไมกูหลมเนี่ย โอ้ยขอรีหน่อยดี โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ศูนย์ เอ้ย
はっ、来い。
อ่า ก็ ตอนนี้ที่อัดอยู่น่าจะตีสามก็ อาจจะ
上等。
เออหน่อยนะ <laughs> เฟี้ยวเอ้ย ทีมผมเฟี้ยวทุกคนเลยยกเว้นผมตอนเนี้ย โอ้ยล้ม ไม่ไม่ลงไม่ลงไม่ลง อืมของข้าของข้าเลยเหรอของผมอืม แปลกๆเหมือนไม่ใช่ตัวตัวเองอะเวลาแบบใช้แบบของข้าของผมอะไร ของกูเนี่ยตัวกูเลย โอ้โห กากมาก ถึงที่สุด
上等だ。
ตบได้กากสัตว์
屈辱。嘘。
จ้าส่งมาเอาโอเค โอ้
見てやがれ。
กูผิดอะไรเนี่ย
どうした。ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。ナイスプレーだ。手加減はいらんぞ。助ける助ける。勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
ทำไมกูล้มกูผิดอะไร โอ้ยแล้วแม่นหา หลบ โอ้ย
勝負はこうでなくちゃいかん。
ผิดอะไรอีกแล้ว
来い。
โอ้ยเกมนี้กูจะ ขากูเป็นตะเกียบเลย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวคมคมแบบไม่ต้องงม อืม
助ける助ける。
อืมสวนกระแส ท่านก็บอกอะไรครับเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลย ไม่ทันได้เตรียมใจ
リバウンド桜木。
เอ้า เอ้ยเกมโอ้
上等だ。
นี่ไงดูดิ หลอกเอ้า โอ้
天才。
โอ้ย โอ้ตู่แย่ไอ้จะทำอะไรตู่แย่หมดเลย โอ้ เพก็ไม่ได้ เก็บบอลก็ไม่ได้โอ้ย
このゲームは
อืม
俺が制す。
กดไปกันมีนตาย โดนบัว อย่ามาทางเขาเตง อย่ามาทางเขาเตง ไปละ ตบ อืม <laughs> ไอ้ยาละโกระแวงอะไรวะ โดนไปสิบสองแต้มแล้วเนี่ย โอ้ยกูผิดอะไรอีกแล้วเนี่ย คือแบบแค่มิจี้มันสะกิดผมก็พร้อมที่จะหักแล้วอะ เฮ้ยเฟี้ยว เฟี้ยวเลย คือปล่อยมาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่เองครับ อันติเหลือ โอ้โห เออ โอ้ยขา ขาจ๋า ตะเกียบ นี่ตบไปก่อน <laughs> ที่เหลือไปลำบากเพื่อนเอา นี่ลง ลงครับ เป็นไง ผมบอกแล้วว่ามันลง แต่เราไม่ได้ชูดลง ให้เพื่อนตีเอง โอ้ยอีกสองเอง คือรอแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ ยังว่าไปไม่ได้เอาติตบอะไรเลยอันติตบเลยเนี่ยว่ะ นี่ รีบาวไม่ถึง โอ้ย ว่าจะอันติแต่แบบ ไม่ทัน
一つ教えといて
อ่าฮ่า
バスケットは算数じゃ。
เตรียมเทนใส่แล้วมาดิ อ้ว อ่า ก็จบไปแล้วครับสำหรับ gameplay ซากุระงิร่างสองรูนพลังงานนะครับ ก็จากที่เล่นนะครับ ก็เป็นแบบว่า เออเขาเรียกอะไรรูนที่แบบ เล่นแล้วสนุกนะครับ เรื่องแบบ rebound หรือแบบ เออเขาเรียกอะไรอะเรื่อง rebound นี่รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากแบบว่า ใส่ rune jump เลยนะครับ แต่ rune jump เนี่ยไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ แถมเออ ulti ก็มาไวด้วยนะครับ ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับเลยนะครับ ก็มีทั้ง tip in หรือแบบว่าเอ่อเทนไซอะไรอย่างงี้นะครับ ที่แบบไว้ตบอะไรได้นะครับ ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ ความรู้สึก <coughs> จะมีก็แค่แบบว่าล้มง่ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่คุมเกมนะครับ ก็ถ้ามีคุมเกมพลังงานสะสมนี่ก็อาจจะ จัดก็ได้นะครับ <laughs> ก็อาจจะนะครับ อาจจะ เออ ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ รุ่นคุมเกมพลังงานสะสม หรือมีนะ อ๋อ มี มี แต่เป็นพลังงานเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่พลังงานสะสม ที่เราอยากได้คือพลังงานสะสมเนาะ โอเค โอเค ก็เป็น เป็น role ที่เล่นสนุกนะครับ แล้วก็ตัวเป็นตัวที่เล่นสนุกด้วยครับ ยังเล่นสนุกอยู่นะครับ ซากุระร่างร่างสองนะครับ ใครที่ เอ่อ กำลังทำกำลังปั้นนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ แล้วก็ ulti มันเนี่ย ถ้าที่ผมดูนะแบบถ้าถ้าแบบเออเกมบุกเนี่ยเราแบบโดดเด่นเรื่องแบบทำแต้ม rebound เกมบุกใช่ไหม แล้วก็อะไรได้ assist อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า ulti เนี่ยอาจจะมาได้ถึงสี่รอบเลยนะครับ เอออาจจะมาได้ถึงสี่รอบของ ulti เกมบุกนะก็คือทิปทิป dunk นั่นแหละนะครับ ส่วนเกมรับก็เหมือนกัน ถ้าเกมรับเราโดดเด่นนะครับ เรื่องเอ่อ rebound เกมรับ เอ่อตบ แล้วก็อะไรอ่ะ จะมี ก็สองอย่างว่า rebound เกมรับกับตบใช่ไหม เออ ก็จะได้ ulti ถึงแบบสี่รอบเหมือนกันนะครับ เออ ก็ได้แบบสนุกนะครับ สนุก เออ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวอะไร gameplay แบบไหนครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ